ตื่นมาคุย ตื่นมา
นี่เลยอย่างที่บอกว่าแจ็คเนี่ยจะต้องแบบ
ชอบ
ฟังเบรกนี้ให้ดีนะคะเพราะว่าตอนนี้เขามีเทรนด์การลดน้ำหนักแบบใหม่
ได้เลยจ้ะพี่ย่า ครับ
เคล็ดลับง่ายนิดเดียวนะคะ คือการทานเมล็ดพืชที่เขาเรียกว่าเมล็ดพืชมหัศจรรย์
อืม
Nathary Chia Seed ได้ทั้งสุขภาพ
เออ
โอ้โห
ได้ทั้งหุ่น ดาราไทย ดาราต่างประเทศเนี่ยนิยมทานกันมาก ๆ เลยทีเดียวนะคะ
ใช่
ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะได้ทำกันด้วย
เลิศ
มีเมนูที่แบบโอ้โหน่าทาน แล้วก็มีประโยชน์แล้วก็ได้ลดน้ำหนักด้วยนะคะ วันนี้เราขอต้อนรับคุณบายสถาพรนะคะ
โอ้โห
แล้วก็ผู้ใช้จริงคุณแนนวรวิตาอดีตรองนางสาวไทยปี 2552ค่
สุดยอดเลยอะแต่ละคน
เชิญค่ะ
ะ
สวัสดีคร
เชิญค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ั
ค่ะสวัสดีค่ะ
บสวัสดีครับ
คุณบายแล้วก็
แนนคุณ
คุณบ
น้องแน
บาย
ายคุณบายนี่
น
สวัสดีค่ะพี่โอ้
เป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์นะคะ
ครับผมครับครับสวัสดีครับ
บายครับ
วันนี้เมื่อกี้บอกว่าจะมาทำเมนูใช่ไหมคะ
แค่
ใช
ใช่ค่ะ
เมนู
่
อะไรเอ่ย
วันนี้เราจะมาทำ chia seed pudding กันค่ะซึ่ง
ใช
ค่ะ
Chia seed
chia seed เนี่ยตอนนี้
่
pudding
กำลังฮิตมาก ถ้าใครที่ดูแล
ใช
น่าทานเชีย่ว
สุขภาพหรือว่าเล่น Instagram เนี่ยค่ะ จะเห็นว่าดาราที่เขาเป็นสาย healthy สายที่แบบ
ค่ะ
ค่ะ
ชอบโชว์ six pack ชอบเข้าฟิตเนสตลอดเนี่ย ก็จะต้องมีอีกหนึ่ง
อือหือ
prop ที่ต้องถือถ่ายรูปตลอดก็คือ
อืม
chia seed
ใช่
ใช่ใช่ใช่
ค่ะ
เพราะว่าฮิตมากนะคะ
ใช่ อืม
เดี๋ยวก่อนที่เราจะคุยรายละเอียดกันเนี่ย เนื่องจากว่า chia seed มันต้องใช้เวลาในการเซตตัวนิดนึง เดี๋ยว
อืม
ค่ะ
เราเริ่มทำไปก่อนดีกว่า
แช่ก่อนเนาะ
ได้ครับ
ได้เลยครับ
ค่ะ ก็คืออุปกรณ์วันนี้ที่เตรียมมาเนี่ยค่ะ ก็คือจริงๆเราใช้นม ซึ่งจะแล้วแต่เลยค่ะ
อือหือ
จะเป็นนมโคก็ได้ หรือว่าถ้าใครที่มังสวิรัติก็เป็นพวกนมถั่วเหลืองก็ได้
ค่ะ
ใช่ครับ
แล้วก็นี่เลยตัวหลักก็คือ chia seed เนี่ยแหละค่ะ ใส่ไปปั๊บ
เออมันต้องใช้เยอะใช้น้อยยังไงฮะ
คือจริงๆ ปกติถ้าเราใส่เครื่องดื่มทานเองเหมือนอย่างแนนนะคะแนนจะใส่ประมาณ2ช้อน2ช้อนช้อนชาก็ได้ช้อนถ้าอยากจะกินเยอะหน่อยก็ช้อนโต๊ะก็ได้ค่ะ
ก็จะติดเต็ม
ใช่
แต่ว่าวันนี้เราทำโชว์เราอาจ
กระเพาะอิ่ม
ใช่มัน
จะใส่เยอะหน่อยจะใส่ประมาณ 5 ช้อน
อืม
เพื่อ
อืม
ค่ะ
ให้เห็นปริมาณนิดนึง ซึ่งจริง ๆ แล้วอะค่ะเขาขยายตัวได้ค่อนข้างเยอะแบบหลายเท่ามากๆค่ะ
ใช่ครับ
อืม
คุณใบค่ะความ
ก็อย่างที่บอก
ครับ
มหัศจรรย์ของ chia seed นี่คือยังไงคะ
คือตัว chia seed เนี่ยเขาจัดเป็นหนึ่งใน
จ้ะ
superfood ระดับโลกคืออาหารเพื่อสุขภาพระดับโลกเลยถามว่าทำไมโดนจัดอันดับเพราะว่าเขาเนี่ยมีสารอาหารที่หลากหลายแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ความหลากหลายของสารอาหารเนี่ยทุกตัวเนี่ยมีเยอะมากกว่าอาหารชนิดอื่นเป็นพิเศษดังนั้นเนี่ยเขาเลยจัดให้เป็น superfood นั่นเองนะครับ
ใช
อ๋อประเด็นคือตัวเขามี
่
อืม
สารอาหารด้วย
ใช่เยอะมากๆและประโยชน์เขาเยอะมากและมาจากธรรมชาติแบบ100%ด้วยในส่วน
ค่ะ
นั่น
นี้ฮะ
อื
เนี่ยพี่แนน
ม
กินโอเคไหมคะ
ไม่แต่เม็ดเล็กขนาดนี้นี่สรรพคุณนี่ช่วยอะไรบ้างครับ
โหเยอะมากค่ะ
เยอะใช่
คืออย่างแรกในที่มันฮิตในหมู่ของคนที่เขา diet เนี่ยค่ะ เพราะว่าหนึ่งคือเขาสามารถพองตัวได้หลายเท่าตัวมากๆ เพราะฉะนั้นพอใส่ไปเนี่ยค่ะ มันช่วยให้เราอิ่มท้อง
ค่ะ
อย่างถ้าสมมุติเราทานไปพร้อมกับน้ำก่อนอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะช่วยให้เราทานอาหารได้น้อยลง แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยค่ะ
ใช่ อืม
ตัวของ chia seed เนี่ยคือเขาจะมีคุณค่าในตัวเองเยอะมาก
ค่ะ
จ้ะ
นะคะ อย่างเช่นส่วนของโอเมก้า
อือหือ
ซึ่งปกติถ้าเรานึกถึงโอเมก้าเราจะนึกถึงแซลมอนใช่ป่ะคะ
ครับ
ปลาไงปลา
ใช่
ใช่ปลา
โอเมก้า 3
ปลา
แซลมอน
เดี๋ยวคุณแนนพูด
เขาบอกว่ากินปลาแล้ว
แต่ว่า
ไป
ฉลาดอืม
chia seed เนี่ยมีมาก
มองกล้องไปด้วยครับคุณแนน
ได้เลยค่ะ chia seed เนี่ยเขาจะมีคุณค่าของโอเมก้านะคะมากกว่าแซลมอน 8 เท่า
อ่า
จ้ะ
และขณะเดียวกันก็มีแคลเซียมนะคะมากกว่าการได้รับจากนมเนี่ย6เท่า
ค่ะ
แล้วก็มีสารมีส่วนที่เรียกว่าโบรอน
อืม
ซึ่งโบรอนตัวนี้ค่ะเขาจะช่วยในการทำให้ร่างกายของเราสามารถดูดซึมแคลเซียมได้ดีกว่าปกติด้วย
ครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยค่ะก็จะช่วยให้ร่างกายของเราเนี่ยค่ะได้รับคุณค่าสารอาหารที่ดีขึ้น และในขณะเดียวกันค่ะที่แบบเขาฮิตมากๆเลยเนี่ยก็คือว่าช่วยในการบล็อกพวก แป้งที่เราทานเข้าไปอะค่ะ
ฮะ
เราพอใส่ไปสักพักจะเห็นว่าเขาจะพองตัวขึ้นมาแล้วมันจะมีเจลอะค่ะห่อหุ้มอยู่
อือหือ
อ๋อนั่นคือ
ค่ะ
รอบๆ
เขาบล็อกแป้ง
อืม
ใช่ตัวเจล
ใช่
อืม
ตัวนี้ค่ะเขาจะทำหน้าที่ในการบล็อกไม่ให้แป้งเนี่ยค่ะมัน
เออ
เกิดกระบวนการแปรรูปเป็นน้ำตาลแล้วก็
แปรรูปเป็นน้ำตาล
อ๋อ
ดูดซึมเข้าสู่เซลล์ให้เป็นสาเหตุของความอ้วน
แล้วอย่างนี้เด็กทานได้ไหมอะคะ
นั่นนะสิ
เด็กทาน
เด็กทาน
เนาะ
ได้
ได้ค่ะ
เด็กน้อยก็ทานได้เนาะ
จุดเด่นที่ทำให้เชียร์เขาฮิตมากค่ะเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมันคือ
เด็กน้อยทานได้
100% มันเป็นสารสกัดจากธรรมชาติ
ครับ
ค่ะ
จ้ะ
ก็คือเด็กเนี่ยทานได้เลยค่ะตั้งแต่แบบจริงๆสักประมาณ3ขวบขึ้นไปเนาะคุณ
ใช่ครับ
อือหือ
บายเนาะ
ใช่
3
จ้ะ
3 ขวบขึ้นไปทานได้
ขวบขึ้นไปทานได้ถามว่าทำไมเด็กกว่านั้นทานไม่ได้ไม่ใช่เพราะอะไรเพราะว่าช่วงเด็กอายุน้อยๆเนี่ยค่ะคือเขาควรจะทานสารอาหารควรจะกินให้เยอะๆ
อืม
จ้ะ
อย่างที่บอกว่าตัวนี้พอกินแล้วมันอิ่ม
อ๋อ ครับ
ค่ะ
บางทีพอเด็กอิ่มท้องก็จะแบบไม่อยากกินข้าวอะไร
อืม ใช
อ
อย่างเงี้ยค่ะ
่ครับ
ืม
คุณแน
ประมาณนั้น
นสนิทกับเก๋ชลดากับคุณบุ๋มปนัดดาป่ะคะเนี่ย
พูดเร็วมากใช่ไหมคะ
รัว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  คือจะคุยตอนที่คุณแนนหายใจเข้าคุณแนนยังไม่หายใจเลยค่ะ
นี่อันนี้เริ่ม
ลุ้น
เลิศ
พอง
เนี่ย
มาก
แล้วเนาะ
ค่ะเนี่ยพอใส่ไปแค่แป๊บเดียวเองก็จะเริ่มพองแล้ว
เดี๋ยวเรา
อ๋อ
แล้ว
ค่ะใช
ตอนนี้ก็พองแล้วเนาะ
อย่างนี้ ต่างจากยาลดน้ำหนักยังไงคะ
่ อุ้ยต่างเยอะมากค่ะ
เออ
ค่ะ
เทียบไม่ได้เลยเพราะว่าจริงๆตัวนี้ค่ะคือหนึ่งคือช่วยในทำให้เราบล็อกให้ผอมได้ทุกอย่างแต่เพราะว่ามันเป็นสารสกัดจากธรรมชาติ
<chuckles>
100% ค่ะเพราะ
ซึ่งหมายความว่า
ใช่
ฉะนั้น
ทานได้ตลอดเวลา
ตลอดเวลา
ถูกไหม
ใช่ครับ
ไม่มีผลข้างเคียงทุกเพศทุกวัยแม้แต่คนที่กำลังตั้งครรภ์ก็สามารถทานได้เหมือนกันค่ะ
อื
คือไม่กำหนดว่าวันหนึ่งจะต้องทานเกินเท่านั้นเท่านี้คือเราทานได้ตลอดถ้า
ม
ทานได้ตลอด
อยากทานก็คือทานได้ตลอดโอ้ดี
ใช่แล้วค่ะแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าหากว่าใครที่มีภาวะของน้ำตาลในเลือดสูงหรือว่าความดันสูงพวกผู้ป่วยโรคเบาหวานนะคะ
อืม
ค่ะ
ใช่ครับ
ทานดีมากเหมือนอย่างแนนเนี่ยค่ะแนนก็
อืม
อืม
ทานแบ่งกับคุณแม่คุณแม่แนนก่อนหน้านี้ค่ะคือเบาหวานพุ่งไปถึงขั้น390คือต้องฉีดอินซูลินแล้วอะ
ครับ
โอ
ค่ะ
อื้
แต่ว่าพอทานไปเนี่ยตอนนี้เนี่ยค่ะคุณแม่เพิ่งทานไปแค่ประมาณสัปดาห์เดียวอะค่ะพอ
ม
จ้ะ
ลองตรวจวัดนะคะตอนนี้คุณแม่เหลือ200กว่า220ประมาณมีบางวันเนี่ยถ้าสมมติควบคุมดีๆเนี่ยเหลือแค่ประมาณแบบ100กว่าเท่านั้นเองอะค่ะ
โอเก๋
อืมใช่
ช่วยดี
ลดปริมาณการฉีดอินซูลินลงได้เลยอะค่ะอันนี้คือสิ่งที่ไม่ใช่คุณแม่นั้นคนเดียวนะหลายๆคนที่เคยไปอ่านในเว็บไซต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อืม
เขาได้ผลอย่างนั้นกันจริงๆ
ดี
ใช่
ครับผม
คุณบายค่ะแล้วผลตอบรับดีไหมคะตอนนี้
ครับ ผลตอบรับดีมากๆครับของเราเนี่ยตอบรับทั้งในไทยและต่างประเทศและสินค้าของเราเนี่ยที่โดนตอบรับดีเพราะว่าบอกต่อแบบปากต่อปากจากผู้ใช้จริงนะฮะและ
ค่ะ
ค่ะ
สินค้าของเรานะครับคือเรานำเข้าจากประเทศต้นกำเนิดเท่านั้นคือประเทศเม็กซิโกและโบลิเวียซึ่งตรงนี้เรา
ใช่
อืม
คัดสรรจากฟาร์มที่เป็นออร์แกนิกได้รับมาตรฐานระดับโลกคือ USDA Organic นั่นมั่นใจได้ว่าจะไม่มีสารเคมีหรือยาฆ่าแมลงปนเปื้อนใน
อืม
จ้ะ
ขณะเดียวกันเนี่ยเรายังมีการตรวจสอบในเรื่องของปริมาณสารอาหารว่าตรงตามสเปคไหม
ค่ะ
ความชื้นเชื้อราตรวจสอบหมดทุกอย่างทำให้เราได้มาซึ่งมาตรฐานระดับโลกคือ
อือหือ ค่ะ
GMP และ FDA ตอนนี้เราวางจำหน่ายในประเทศไทยเนี่ยได้มาตรฐานอย.เป็นเจ้าแรกของไทย
อืม
เอาเลิศ
ค่ะ
ใช่และอีกอย่างหนึ่งอย.เนี่ยมั่นใจได้ว่าสะอาดและปลอดภัยแน่นอนตรงนี้เพราะว่า
ค่ะ
Chia Seed เนี่ยเขาเป็นเมล็ดที่ต่างจากพืชชนิดอื่นข้าวสารเอ่ยเมล็ดพืชเอ่ยต้องทำให้สุกหรือล้างน้ำก่อนทานแต่ตัว Chia Seed เนี่ยล้างน้ำไม่ได้ล้างน้ำแล้วพองตัวเลย
อือหือ
อ๋อ
ดัง
<laughs> ใช่
ค่ะ
นั้นนำเข้าร่างกายทันทีถ้าผู้บริโภคเนี่ยเลือก
ค่ะ
Chia Seed ที่ไม่มีคุณภาพแทนที่จะได้สุขภาพได้สารเคมีเชื้อรายาฆ่าแมลงตรงนี้
เออ
อืม
ควรเลือก Chia Seed เนี่ยที่มีคุณภาพ Nathary Chia Seed กล่องม่วงเนี่ย ตอบโจทย์เพราะว่ามั่นใจได้ถึงความสะอาดและปลอดภัยอย่างแน่นอนนะฮะ
แล้วอย่างนี้เรามาปลูกที่เมืองไทยไม่ได้เหรอ
อืม
โอ้
เมืองไทยเหมือนเห็นเริ่มมีปลูกแล้วนะแต่ว่าเราเลือกที่จะประเทศต้นกำเนิดเขาเพราะว่าในเรื่องของพื้นที่ความ
ใช่ค่ะ
ภูมิอากาศอะไรก็ดีอะไรอย่างเงี้ยฮะหลายอย่าง
ค่ะ
ใช่ค่ะ
นี่
ใช่
ขออนุญาตชิมให้คุณผู้ชมดูนิดนึงนะฮะ
อ่ะพุดดิ้ง
เอา
เอา
โอ้ขออนุญาต
งั้นเลยเหรอ
ได้
ชิมเออ
คะ
ว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับผม
แจ๊คเดี๋ยวก่อนอย่าพึ่ง
โอ้เดี๋ยว แนนจะบอก
อย่าพึ่ง
น้องแจ็คว่าถ้าน้องแจ็คทานประมาณช้อนเนี้ยนะคะน้องแจ็คจะอิ่มไปทั้งวัน
นี่ไง
โอ้รีบทานเลยแจ๊คแต่เดี๋ยวก่อนแจ๊คควรจะ
ใช่ ใช่เพราะว่า
แบ่งนะใส่ถ้วยเล็กๆ
เออ
นิดนึง
ไม่งั้นเนี่ย
ใช่เนี่ยเดี๋ยวพี่แนนกำลังจะโชว์
นี่ให้คุณแนนทำ
กินต่อแจ๊
ตกแต่งให้ดู
นี่เมืองทองเขากินแบบนี้เมืองทอง
คอะ
เนี่ย
ก็อยากชิมด้วยอ่ะ
แถวบ้านหนู
ให้พี่แนนเขาทำเป็นพุดดิ้ง
ก็
ให้ดู
ก่อน
เนี่ยค่ะจริงๆคือพอเวลาถ้า
สวยงาม
โอ้ย
สมมติว่าเราใส่นมไปสักพักหนึ่งนะคะเขาก็จะเซตตัวมาเป็นแบบนี้ก็จะเป็นวุ้นๆเพราะอย่างที่บอกว่าเขาจะมี
จ้ะ
โอ้อันนี้ดี
เมือกขึ้นมาใช่ไหมคะตัวเนี้ยก็เสร็จแล้วเราก็จะมาปรุงอะไรก็ได้ค่ะจริงๆไม่จำเป็นต้องใส่เฉพาะนมก็ได้นะคะอยากจะใส่ชากาแฟ
ใช่ฮะ
ร้อนเย็นใส่ได้หมดเลย
โอ้ได้หมด
ได้ทุกเครื่องดื่มเลยน้ำผลไม้อย่างเงี้ยฮะด้านหน้าเนี่ยได้ทุกเครื่องดื่ม
ค่ะ ใช่ แต่ว่าเหมือนอย่างแบบอันนี้คือสมมติเรามีปาร์ตี้ค็อกเทล healthy กับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากทำให้มัน
ก็ได้
ดีเลย
ดูสวยเราก็อาจจะทำแบบนี้ก็ได้นะคะมันก็จะได้ความสวยง
ไฮโซนะดูเก๋อ่ะ
ใช่คือเป็นแบบทำง่ายมากๆแล้วคนลดน้ำหนักเนี่ยแทนที่จะไปกินยาลดความอ้วนเนาะให้เสีย
าม ใช่
ไม่เอา
สุขภาพทานแบบว่าใช่ธรรมชาติมากๆแบบนี้
นี่ดีกว่า เพราะว่ามีสารอาหารด้วยนี่คุณแนนกำลังจะใส่อะไรจ๊ะ
ใช่ค่ะ แล้ว อันนี้เป็นโยเกิร์ตค่ะ
โย
ว้าย
ช่วย
เกิร์ต
โยเกิร์ต
เสริมรสนิดนึงนะคะ
ใช่
แจ็คเป็นอะไร
เพราะว่า
หนูอยากกิน
หนูอยากกิน
ดีเดี๋ยวจัดให้ค่ะเห็นบอกว่ากำลังอยู่ในโปรแกรมใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
ร่างกายหนูกำลังขาดน้ำตาล
เหลืออีกกี่วัน
เหลืออีก 6 วัน
ค่ะ
เหลืออีก 6 วันพี่แนนแนะนำเลยเดี๋ยวเอา
ครับผม เนี่ย
Chia Seed ไปรับรองเดี๋ยวจะลงเร็วมาก
ก็ตอนแรก
ขอพี่แนนเลย
จริงๆ
คิดว่า
ขอคุณบายเลย
จริง
ไม่มีมาแจกพิธีกร
ใช่
มี
ไง
ไม่มีมาวันนี้บาย
ให้ทุกคนเลยค่ะ
พอมีก็สบายใจหน่อย
พกมาเยอะมากเนาะเอาไปคนละก่ล่อง
ใช ทีมงานแบบ
นี่
เนี่ย
จัดเต็มมากๆแล้วลองด
ไง คุณบายพกมาเยอะมากบอกเอาในชามเนี่ยแบ่งกัน
ู
เดี๋
คนละเม็ดสองเม็ดอะไรเงี้ย
ยวเขาให้คนละกล่องเลย
เอาไปชงเอาไปชง
มีถุงไหมเอามาแบ่งกัน
แล้วคือจะบอกว่า
ไม่เตรียมมาวันนี้
กล่องหนึ่งเนี่ยค่ะทานได้นานมากเลยนะ
จริง
ใช่ไหม
คะเพราะว่าเหมือนอย่างแนนทานคือถ้าคนร่างกายปกติอะค่ะทานแค่ประมาณ2ช้อนต่อวัน
จ้ะ
ใช่
ก็ได้แล้วแต่ถ้าสมมุติใครที่มีปัญหาเรื่องเบาหวานน้ำตาลเยอะอยากรีบลดเร็วเลยค่ะก็ทานสักประมาณ4ช้อน5ช้อนต่อวัน
อือหือ
อืม
ครับผม
ก็ได้อาจจะแบ่งเป็นมื้อเป็น2ช้อนเช้า2ช้อนเย็น
อืม
ครับ
ก็ได้อย่างเงี้ย
ค่ะ
อย่างนี้นี่หาซื้อได้ที่ไหนมั่งครับพี่
ค่ะ โอ้คุณบายแนะนำเลยค่ะเยอะมาก
โหเยอะมากๆฮะตอนนี้เราวางจำหน่ายในซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำตั้งแต่ท็อปซุปเปอร์มาร์เก็ต
ครับ
กรูเม่มาร์เก็ตแล้วก็ซุปเปอร์มาร์เก็ตของเดอะมอลล์โกล
ค่ะ
ฮะ
เด้นเพลสเรามีวางจำหน่ายในร้านหนังสือนายอินด้วยนะครับในส่วนนี้
ร้านหนังสือนั้นก็วาง
โอ้
ใช่วางขาย
ขาย
แสดงว่าของมันปลอดภัย
<laughs> แล้วก็จะมีภูมิใจไทยร้านยาฟาซิโนแล้วก็วางจำหน่ายและเรามีร้านค้าสุขภาพเนี่ยทั่วประเทศแล้วก็เรามีตัวแทนจำหน่ายด้วยตรงนี้เนี่
จ้ะ
จริง
ยสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยได้ที่ www.nathary.com หรือโทร 0897750837 และ
ขอกิน
0897750847ได้ด้วยตรงนี้นะฮะ
เหรอฮะ แล้วคุณบายมีแบบว่าให้แบบนักแสดงลงไอจีให้อะไรอย่างงี้ไหมฮะจ้างเขาลงีไอจีโทร
ม ใช่
ส่วนใหญ่
มาสิโทรมาสิ
เนาะแบบว่าน้องอีนี่อะไรอย่างเงี้ยน้องอีนี่อะไร
ที่ลงก็คือซื้อเองลงเอง
แล้วจ้างแบบคน
อย่างเงี้ย
ไม่ใช่ว่าจะเงียบๆอย่างนี้
ที่กำลังลดน้ำหนักอะไรเงี้ยโอ้โหตายขายดีแน่นอน
แจ็ค
ทำหน้าแบ๊วด้วยทำหน้าแบ๊ว
แอบชิมมาแล้วใช่ไหมมันติดปากอยู่เห็นนะ
แจ๊ค
เห็นไหมดูดิ
ก็อิ่มไปนานไง
แจ็คเดี๋ยวพี่บายเขาจะจ้างแจ็คลงไอจีเพราะแจ็ค
เฮ้ยอย่าพูดอย่างนี้อย่าพูดอย่างนี้
เออ เนี่ย
ไม่แพง
หลังไม้เดี๋ยวมีหลังไม้
เดี๋ยวมีหลังไมค์คุยกันเบาๆ
ใช่ เนาะแล้ว
ไม่แล้วคุณออกทีวีรายการสดเงี้ยคุณให้พิธีกรก็ดูดีคนก็มองก็โอเค
ใช่ประมาณนั้น
เนาะแล้ว ใช่ฮะ
อย่าเอาไปเมาส์นะคะว่าพิธีกรหิว หิวสินค้า
อันนี้หิวมากด้วย
วันนี้พกมาเยอะพกมาเยอะเดี๋ยวไปเป็นกัน
อันนี้แต่งให้ดูสวยๆเป็นตัวอย่างนะ
สวยงาม
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูหน่อย
คะเสร็จก็ได้หน้าตาประมาณนี
สวยอ่ะน่าทาน
แบบนี้
แต่แจ็
้ใส่อะไร
มาก
คกินแล้วพี่สองคนก็ไม่อยากจะต่อจากแจ็คแล้วว่า
ก็ได้
เดี๋ยวลงไอจีไง
เดี๋ยว
อ่ะทั้ง
ว่ากันไป
ยังมีเหลืออยู่เดี๋ยวทำให้ใหม่ก็ได้
ชาม ทั้งชามเลยไหมฮะ
คุณบายคือแจ็คเขาทานแล้วดูไม่น่าทานเลยนะคะ
ค่ะ
เอาอีกแล้วเขาอะไรจ้างลงไอจีเดี๋ยวก่อน
เราสองคนด้วย
อ่ะสุดท้ายให้ฝากถึงคนรักสุขภาพหน่อยดีกว่าค่ะ
ไม่กินแล้ว
ค่ะก็สำหรับใครนะคะที่อยากจะดูแลรูปร่างตัวเองด้วยวิธีการที่มั่นใจว่าปลอดภัยไม่มีปัญหาเรื่องโยโย่นะคะแล้วก็ช่วยดูแลสุขภาพทั้งระบบนะคะก็อยากจะให้ Chia Seed นั่นแหละเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่มั่นใจได้เลยนะคะว่าทานได้ทุกเพศทุกวัยจริงๆค่ะ
ครับ
โอเคค่ะวันนี้ขอบคุณนะคะคุณแนนคุณบายนะคะ
ครับ
ขอบพระคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ครับ
มากค่ะ
ครับผม
พี่ขอบคุณครับขอบคุณ
เดี๋ยวช่วงหน้านะคะจะมีนางงามจากเวที Miss International Thailand 2015 ค่ะ
ค่ะ
มาหาแจ็คเลย 5 คน
โอ้โ
ใช่
เรียงมา
ห
แล
เลย
้
ขา
ว
เดี๋ยวให้แจ็คคุย
เริ่มหายปวดแล้ว
หายปวด
ขาเริ่มดีขึ้น
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเมาส์กับพวกเขากันค่ะ
ครับ
ตื่นมาคุย ตื่นมาคุย